สวัสดีครับ มาพบกับ FORD Ranger 2.2 เกียร์ออโต้นะครับ ปี 2018 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 449,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะฮะฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่ประมาณ 8,600 ครับ 84 งวดหรือ 9,500 ครับ 72 งวด รถสบางเดิมครับ ไม่มีชนหนักครับ มาพร้อมแม็กแต่งลายออฟโรดนะฮะรอๆเลยครับ ดุดันไม่เกรงใจใคร ภายในก็สวยๆครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ Airbag คู่ระบบเบรก ABS วิทยุเดิมติดโรงงาน เดิมๆนะฮะน็อตไม่มีขยับ ห้องเครื่องก็เดิมๆเลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กิโลเมตรนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองนะครับ แยกไทรน้อย นนทบุรี